พระสีวลีเถระหรือพระสีวลี เป็นภิกษุสาวกเอตทัคคะของพระพุทธเจ้า ผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก ผู้ใดบูชาพระสีวลีเถระแล้ว จะได้รับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ดังนี้จึงควรสวดบูชาด้วยจิตศรัทธาตั้งมั่น มีสติในการดำเนินชีวิตด้วยกุศลกรรมอันดีทุกท่านเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ สีวลีเถระคุณังวันทามิ สีวลีณชาลิติประสิทธิลาภา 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 สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวะลี จะ มะหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลี จะ มะหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวะลี จะ มะหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลี จะ มะหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวะลี จะ มะหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลี จะ มะหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวะลี จะ มะหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลี จะ มะหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวะลี จะ มะหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลี จะ มะหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวะลี จะ มะหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลี จะ มะหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวะลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม